สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ด่าน SA-6 โหมดธรรมดาและยาก อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดยากให้ดูเลยนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็หน้าตาตามนี้ เน้นตัวผลักดึงซะเยอะเลย โอเค เดี๋ยวมาดูสเต็ปกัน เริ่มมาไม่วาง Vanguard นะครับ ในทีมไม่มี Vanguard วางตัวดึงก่อนเลย อันนี้ใช้เป็น skill 1เลเวล7นะของโลบ
リラックスしてていいからね。
จะใช้เป็นเอบิเตอร์ก็ได้ ผมคิดว่าตัวสโนซันก็น่าจะได้เหมือนกันนะ ไม่น่าจะต่างกันมาก
この鍵縄に一度捕まったらもう逃げられないよ。
แล้วก็ตามด้วย Defender แนะนำคูล่ามากๆเลย เพราะว่ามันจะบล็อกได้ 4 ตัว จริงๆ คือเป็น key เลยแหละ ถ้าเป็น Defender ที่บล็อกได้ 3 ตัวนี้ไม่ได้นะครับสำหรับแผนนี้ แล้วก็ชอใช้ skill 2เลเวล7ต้องเลเวล7นะครับ แรงผลักมันถึงจะพอหรือมากกว่าก็ได้ แล้วก็วาง sniper 1ตัว ข้างบนหันลง
そこの質問させてもらうのだ。
ต้องวางตัวนี้ก่อนนะ อันนี้สำคัญ แล้วก็วาง sniper อีกตัวตรงนี้
戦っている時はフリーズなのだ。
คราวนี้มันจะมีโดนไบกอนมา เดี๋ยวรอมันขยับนิดนึงก่อน แล้วก็วาง gravel ไปแท้ง 3อันนะครับ
ここにしようっと。
แล้วก็ด้านซ้ายนี่ผมจะวาง sniper อีกตัว ที่ผมบอกว่าให้วางตัวด้านบนก่อนก็เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันมีโดรนที่โจมตีได้มาเนี่ย มันจะได้เล็งยิงตำแหน่งเจสสิก้านะครับ
このテーザー銃の威力見せてやるのだ。
แล้วก็นี่เราจะวางตัวพระซึ่งมันจะ heal ไปถึงเจสสิก้าได้
治療の準備だ。
ฮิลเดียวนะ กาเวลเดี๋ยวรับระเบิด3ลูกก็ขายทิ้ง
指示はあるかしら。
นี่ลบก็ดึงแมงมุมไปเรื่อยๆ
いいぞ、もっと来いよ。
อันนี้มันจะเป็นจังหวะที่แมงมุมมันจะหลุดระยะนะครับ
いい場所。
แล้วโดน
この鍵縄に一度捕まったらもう逃げられないよ。
ไบกอนเนี่ยมาพอดี ก็วางกาเวลไปเลย จริงๆตรงนี้อาจจะพกตัวเมลันท่ามาก็ได้นะ เผื่อว่ากาเวลใครเลเวลน้อยตรงนี้อาจจะตายนะครับ
指示はあるかしら。一度しか警告しないのだ。
ก็เอาเมลันท่ามาช่วยรับอีกลูกก็ได้ หรือจริงๆใช้เนี่ย Defender อีกตัวหนึ่งที่สำรองไว้ก็ได้นะครับ cooldown มันน่าจะกลับมาทัน
何やってんだ。
คราวนี้ด้านซ้าย
了解。
เมื่อกี้เนี่ยผมสามารถใช้ skill รอใช้ skill ของชอได้ แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยผมจะไม่กดก่อน ผมจะกดในจังหวะถัดไป มันจะเป็น pattern ของมันนะฮะ อันนี้ผมพบโดยบังเอิญ
このテーザー銃の威力見せてやるのだ。
โอเค
はっ。
ในมุมก็ให้ลบดึงไป
今助けてやる。
มันจะมีพวก jetpack ลงมาถ้าจำไม่ผิด นี่นะครับสังเกตตรงเจสสิก้าเนี่ยโดนโจมตีแต่ว่าฮิวถึง
いいぞ、もっと来いよ。
โอเคเนี่ยจังหวะนี้นะครับพอ jetpack 2ตัวมาซ้อนกันเราผลักเลยคือ pattern มันจะได้แบบนี้พอดีถ้าเกิดว่า เราเว้นจังหวะชอที่ผลักรอบแรกนะครับที่ผมบอกไป
何やってんだ。
โดนไบกอนก็เหมือนเดิมเอากาเวลมาแทง3ครั้งนะครับ แมงมุมจะไม่มีปัญหาละแมงมุมจะมีปัญหาแค่รอบเดียวนะครับ ที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ คราวนี้ศัตรู4ตัว
フリーズ
ใช้ skill 2โคล่า
一歩も引かないよ。はい、
ก็
逃亡規則にのっとり違反行為として処罰する。
ชอผัก เนี่ยต้องใช้โคล่ามันจะบล็อกได้4ไง แล้วก็โดนไบกอนรอบสุดท้ายก็เอา Defender สำรอง
目標地点、このテーザー銃の威力見せてやるのだ。
เมื่อกี้นะครับ ก็มาแท้งโดนแล้วก็ช่วยแท้งหมาด้วยทั้งโดนไบกอนอะไรต่างๆหมาก็ Defender ตัวนี้แท้งหมดเลยช่วยได้เยอะมาก
私が行くんですね。ここにいたのね。はい、いたといた。私が行くんですね。
โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยากละเดี๋ยวรอ
このテーザー銃の威力
ชอผักอีกรอบนึงก็ผ่านแล้วนะครับ
見せてやるのだ。
คือง่ายกว่าที่ทำไปก่อนหน้านี้มากเลย <laughs> ผมเดี๋ยวผมจะลบอันเก่าทิ้งอ่ะ <laughs> อันนี้แผนง่ายกว่าเยอะก็ลองเอาไปปรับดูนะ
はい、は
Mission accomplished.
いつもよりずっと刺激的な戦いだったよ。
โอเคเรียบร้อยตัวหลักก็มีแค่คูล่านะครับนอกนั้นก็ปรับพอได้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ
もちろん報酬も。
สวัสดีครับ